หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ บ่ายโมงนะครับตำรวจโรงพักบางนาท่านนำตัวนายหนุ่ยไปที่วัดศรีกันถนนสงประภา คำรับสารภาพก่อนที่จะมาทำกับน้องการ์ตูน2 วัน คือวันที่4 ธันวาคม คือเกิดเหตุกับน้องการ์ตูนเนี่ยคืนวันที่6วันที่4เขาสารภาพว่าไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันที่แถวแถววัดศรีกันถนนสงประภาดอนเมือง เขาสารภาพว่าก่อเหตุลักษณะเดียวกัน ก็ประสานตำรวจโรงพักดอนเมืองร่วมตรวจสอบนายหนุ่ยพาไปชี้จุดบริเวณลานดินหลังวัดศรีกัน แล้วสารภาพว่าคืนวันที่4 ธันวาคม ก่อนที่จะมาทำกับน้องการ์ตูน2 วันเนี่ย หลังตั้งเวทีคอนเสิร์ตที่วัดจัดงานประจำปีช่วงหัวค่ำพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าไปพูดคุยชักชวนจะพาไปซื้อขนมถามเด็กว่าอยากกินอะไร เด็กบอกว่าอยากกินน้ำก็ไปซื้อมาให้ ก่อนจะพาเด็กเดินออกมาที่ลานดินหลังวัดแล้วพาเดินเข้าไปในป่าละแวกนั้นนั่นแหละ ครั้งแรกจะพาไปที่บ้านร้างแต่กลัวจะมีคนอยู่เลยเดินพาลัดเลาะเข้าป่า ถึงจุดที่เหมาะสมก็บีบคอแล้วขู่เด็กว่าไม่ฆ่านะแต่ขอให้ยอม เมื่อเสร็จกิจแล้วจะปล่อยตัวกลับ และเมื่อล่วงละเมิดเสร็จก็พาเด็กออกจากป่าแล้วไปส่งที่เดิมและตัวเองก็กลับไปทำงานที่วงต่อ นี่2 วันก่อนจะมาทำกับน้องการ์ตูนนะ4 โมงเย็นศาลจังหวัดพระโขนงนะครับพนักงานสอบสวนนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง ที่ศาลจังหวัดพระโขนงแต่การสอบสวนยังไม่เสร็จก็ยื่นคัดค้านการประกันตัว โดยที่วันนี้นะครับเข้าใจว่าจะเบิกตัวขึ้นฮอ9 โมงเช้า ไปชี้จุดที่จังหวัดเลยนะครับ
หลังจากที่นายหนุ่ยให้การรับสารภาพว่าเคยข่มขืนเด็กในพื้นที่จังหวัดเลย3คนแล้วเขาบอกว่าในจำนวนนี้เนี่ยลงมือฆ่าจนเสียชีวิตไป1คน
ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ผู้กำกับโรงพักเมืองเลยระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยค้นหา น้องหญิงนะครับ ไม่เอ่ยชื่อจริงดีกว่า ภาพก็เป็นอย่างที่เราเคยพยายามจะติดตามมาหลายเดือนเนี่ยนะฮะ น้องหญิงนั้นอยู่ในงานดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลยงานกาชาดประจำปีบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลย หายตัวไปตั้งแต่วันที่5 กุมภาพันธ์ต้นปี ค้นหารอบศาลากลางรัศมี1 กิโลเมตรตามที่ตำรวจนครบาลประสานมารวมถึงจุดที่นายหนุ่ยสารภาพแต่ก็ไม่พบ ตอนนั้นเนี่ยนะครับน้องหญิงเนี่ยมากับตากับยายที่เร่ขายของในงานอย่างที่เคยบอกก็คือมาขายน้ำ5 โมงเย็นตายายถึงรู้ว่าหลานหญิงเนี่ยหายไปก็ออกตามหาเพราะคิดว่าวิ่งเล่นอยู่ในงานเหมือนเคยแต่หาไม่พบ ไปแจ้งความแล้วไม่พบตัว ต่อมานะครับหลังจากระดมตำรวจอาสาสมัครกับอพปรช่วยกันค้นบริเวณป่าบ้านนาซัม อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ พบเศษกระดูกและชิ้นส่วน
จำนวนหนึ่งแต่ยังไม่สามารถระบุได้นะคะยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือไม่แล้วก็ถ้าใช่กระดูกมนุษย์เนี่ยเป็นของน้องหญิงหรือเปล่าต้องรอตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องรอเทียบ DNA ด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้9 โมงเช้าขึ้นฮอไปนะครับจังหวัดเลย อีกจุดหนึ่งนะครับที่วังสะพุงนะครับผู้กำกับโรงพักวังสะพุงก็ระดมกำลังตำรวจกับอาสาสมัครค้นหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ7 ขวบ หายไปในงานบุญกฐินที่วังสะพุงวัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยน้องไบร์ทตั้งแต่19 พฤศจิกาที่ผ่านมานี่เอง
เขารับสารภาพนะคะก็เลยไปค้นหาแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ไปค้นหายังไม่พบอะไรค่ะ
นี่นะฮะ นี่คือในส่วนของจังหวัดเลยนะครับ ย้อนกลับมานะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเมื่อวานนี้บอกนะครับว่ากำลังเร่งตรวจสอบตารางการแสดงของวงดนตรีไหมไทยหัวใจศิลป์ วงนี้นะฮะหมอลำนี่แหละวงนี้นะครับย้อนหลังไปถึง18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เป็นวันที่ผู้ต้องหาเข้ามาทำงานในวงดนตรีนี้เป็นวันแรกค่ะแล้วก็จะเอาไปเทียบกับคดีที่มีการก่อเหตุในลักษณะแบบเดียวกันในพื้นที่ที่วงดนตรีนี้ได้มีการเดินสายไปแสดงยังจังหวัดต่างๆว่ามันมีความเกี่ยวโยงกันหรือไม่
เบื้องต้นนะครับ เริ่มมีความถี่ในการก่อเหตุตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสรุปคดีตอนนี้8 คดี ในกทม3 คดีต่างจังหวัด5 คดี เด็กเสียชีวิต4 คนรอดชีวิต4 คนนี่เฉพาะที่ไล่เลียงเนี่ยนะฮะ โดยที่แหล่งข่าวบอกนะครับน้องไบรท์ครับว่า8 คดีท่านผู้ชมฟังแล้วจะอึ้งนะฮะ8 คดีครั้งที่1 5 กุมภาพันธ์56เหตุเกิดที่อำเภอเมืองเลยงานกาชาดดอกฝ้าย นายหนุ่ยเข้าไปเที่ยวในงานซื้อเบียร์มาดื่มเดินเที่ยวรอบๆงานระหว่างนั้นเด็กหญิงอายุประมาณ4 ขวบ นายหนุ่ยเดินเข้าไปถามว่าทำไมไม่ไปหาพ่อหาแม่จากนั้นก็ชวนไปดูของเล่นซื้อปืนของเล่น กระบอกละ39 บาทให้แล้วชวนออกมานอกงานพาเด็กเข้าไปในซอยวัดเป็นถนนลูกรังพาเข้าป่าที่ฝั่งพาเข้าป่าในละแวกนั้นแล้วลงมือบีบคอจนเด็กแน่นิ่งไปก่อนกระทำอนาจาร จากนั้นตัวเองก็เดินออกมาจากจุดเกิดเหตุปล่อยให้เด็กนอนแน่นิ่งอยู่ในที่เกิดเหตุอันนี้คล้ายๆกับน้องการ์ตูน ครั้งที่1ครั้งที่2 19 พฤศจิกายนปี56เนี่ยน้องไบร์ท
ที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะคะเป็นงานสินค้าราคาถูกมีวงหมอลำเล็กๆมาแสดงเขาบอกว่าตอนนั้นเขาทำงานก่อสร้างกับเท่าแก่ที่อำเภอเมืองเลยไปซื้อของกับเท่าแก่แล้วก็คนงานหลายคนพอไปถึงที่อำเภอวังสะพุงเขาบอกว่าเขาขอนายว่าขออยู่เที่ยวในงานก่อนเขาก็เดินเล่นซื้อเบียร์มาดื่มเห็นเด็กผู้ชายนั่งอยู่คนเดียวอันนี้เด็กผู้ชายนะคะเข้าไปคุยด้วยแล้วก็ชวนออกมาพาเข้าไปในป่าสวนยางไม่ได้บีบคอถอดแต่กางเกงอย่างเดียวเด็กถามว่าพี่จะทำอะไรเขาบอกเขาตอบไปว่าไม่ได้เอาเข้าไปเอาแค่
เอาละ นะฮะ
อย่างนั้นค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาพร้อมกันอันนี้คดีที่2ครั้งที่3ที่อำเภอเมืองเลย
กระทำอนาจารเด็กหญิงค่ะเป็นลูกหลานของคนงานก่อสร้างที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันนั่นแหละต่อมาในหนุ่ยกลัวว่าเด็กหญิงจะไปบอกพ่อแม่ก็เลยบีบคอเด็กหญิงจนสลบไปแม่เด็กหญิงผ่านมาพอดีนำเด็กส่งโรงพยาบาลในหนุ่ยก็หลบหนี
ครั้งที่5ครั้งที่4 ก่อน
ครั้งที่ 4ค่ะ4ธันวาคมก็คือก่อนหน้าน้องการ์ตูน2วันเนี่ยนะคะที่วัดศรีกันดอนเมืองในหนุ่ยบอกเด็กเสียชีวิต
วัดศรีกัน ก็อย่างที่บอกแน่นิ่งไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครั้งที่5 5 ธันวาคมที่ผ่านมาโอ้โห
ติดติดกันเลย5ธันวาคมเกิดเหตุที่ตลาดสุขสวัสดิ์3แยกบางบอนเด็กหญิงอายุ13ปีเขาไปพาออกมาแล้วก็พาเข้าป่าลงมือทำอนาจารไม่ได้บีบคอจากนั้นก็จูงมือเด็กออกมาหาแม่ที่บริเวณงาน
ครั้งที่6 6 ธันวาคมคดีน้องการ์ตูนท่านผู้ชมสังเกตนะฮะ วันที่4ที่ดอนเมือง วันที่5ที่บางวันที่5ที่บางบอน
บางบอน
วันที่6 ธันวาคมที่บางนา นายหนุ่ยเนี่ยก่อเหตุ3 วันติด กรณีน้องการ์ตูนยังไม่จบแค่นั้นครั้งที่7 9 ธันวาคม ที่กบินทร์บุรีปราจีนบุรี
เขาบอกเขาไปตั้งเวทีดนตรีเนี่ยนะคะตั้งเสร็จก็ซื้อเบียร์มาดื่มเดินออกมาจากงานเห็นเด็กถามว่าทำไมไม่เข้าไปในงานเด็กบอกรอแม่อยู่ข้างนอกเขาก็เลยพาเด็กไปที่เปลี่ยวบีบคอจนเด็กนอนแน่นิ่งกระทำอนาจารแล้วก็ปล่อยให้เด็กนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิมแบบนั้น ครั้งที่8ถัดมา
ยังไม่จบครั้งที่8อีก
13 ธันวาคม 56 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ตที่ปักธงชัยนครราชสีมาโคราชเขาบอกตั้งเวทีเสร็จซื้อเบียร์มาดื่ม3กระป๋องเหล้าขาวอีก2กั๊กเดินออกมาเห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่คนเดียวเข้าไปคุยด้วยแล้วก็พาไปกระทำอนาจารในป่าใกล้ๆกับงานจากนั้นพาเด็กออกมาหาแม่เด็กเดินไปหาผู้หญิงที่ขายลูกชิ้น
แหล่งข่าวบอกว่าในหน่วยอ้างว่าบีบคอเด็กเพราะกลัวเด็กร้องให้คนช่วย
แล้วถ้าใครร้องคนไหนร้องเขาจะบีบแรงถ้าคนไหนไม่ค่อยร้องเขาจะค่อยๆบีบ แล้วตามแหล่งข่าวบอกเวลาเขาเสร็จกิจแล้วเขาจะนั่งดูอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยนุ่งกางเกงให้เด็ก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะครับว่าพฤติกรรมเนี่ยกระทำความผิด ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครรักตนเองก็เลยทำให้ไม่รักใครเพราะเป็นเด็กกำพร้ามาก่อน สอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยนะฮะยังเชื่อว่ายังมีอีกที่ผู้ต้องหาไม่รับสารภาพยังมีนอกกว่า8คดีนี้ รองนครบาลว่าอย่างนั้น ตอนนี้เนี่ยก็จะไล่เลียงตั้งแต่วันที่ผู้ต้องหาเริ่มทำงาน นะฮะ28 แห่งที่ไปตั้งวงดนตรี
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ทางภาคอีสาน
อันนี้หมายถึงช่วง2 เดือนที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะฮะเดือน 2 เดือนกว่าๆเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะแล้วก็ต้องตรวจสอบตั้งแต่ผู้ต้องหาพ้นโทษมาคือสิงหาคมปีที่แล้วว่ามันมีการก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่าก่อนหน้านี้แล้วก่อเหตุมากี่ครั้งเบื้องต้นทางรองผบชน.บอกน่าจะไม่ต่ำกว่า10ศพแล้วที่ก่อเหตุเนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า30ราย
28 แห่ง ย้อนกลับไปที่ตัวของนายหนุ่ยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับนักข่าวของเราย้อนกลับไปที่บ้านจุดที่เขาเคยอยู่นะฮะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยน้องไบรท์
ตามบ้านเลขที่ของเขาที่ให้ไว้เนี่ยนะคะปรากฏว่าเป็นบ้านเพิงลักษณะเป็นปูนแล้วก็ต่อเติมถูกปิดตายมาหลายปีแล้วค่ะถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมศักดิ์บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของภรรยาของนายหนุ่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบ้านถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ไม่มีใครอาศัยอยู่เจ้าของบ้านมาค้าขายอาหารอยู่ที่หลังสวนจตุจักรนานๆจะกลับมาสักทีหนึ่งผู้ใหญ่สมศักดิ์เล่าว่าประวัติของนายหนุ่ยเนี่ย นายหนุ่ยได้รับการอุปการะจากตาลองกับยายพินซึ่งตอนนี้ทั้งคุณตาคุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วคุณตาคุณยายมาทำงานที่กรุงเทพแล้วไปเจอนายหนุ่ยซึ่งเป็นเด็กเร่ร่อนตอนนั้นอายุ9ขวบรู้สึกสงสารเลยเอามาเลี้ยงที่บ้านจนกระทั่งอายุ15บวชเณรบวชได้ไม่นานสึกออกมาเป็นเด็กวัดนิสัยเป็นคนใช้งานง่ายขยันทำมาหากินแล้วตอนที่เป็นหนุ่มเนี่ยชอบคลุกคลีอยู่กับเด็กผู้หญิงเวลาที่ได้เงินมาเงินค่าจ้างก็จะเอามาซื้อขนมแจกเด็กชาวบ้านก็เห็นว่าโอ้ดูใจดีชอบอยู่กับเด็กรักเด็กก็แนะนำให้แต่งงานกับแม่ม่ายคนหนึ่งก็เป็นภรรยาในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะเห็นว่าเป็นคนขยันคนดีไม่ได้คิดค่าสินสอดอะไรอยู่กันมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี51นายหนุ่ยกับภรรยาเที่ยวงานประจำปีของอำเภอ แล้วอาศัยช่วงที่ภรรยาเผลอพาเด็กอายุ6ขวบในหมู่บ้านใกล้เคียงไปกระทำชำเรา นึกว่าเด็กเสียชีวิตโยนเด็กทิ้งลงน้ำปรากฏว่าเด็กเนี่ยลอยไปติดกิ่งไม้แล้วยังมีชีวิตอยู่ชาวบ้านพบเห็นเลยช่วยขึ้นมาได้ตำรวจตามจับกุมตัวยอมรับสารภาพก็เลยถูกแจ้งดำเนินคดีพรากผู้เยาว์กับทำอนาจารเด็ก อายุไม่เกิน15ปี
ปรากฏว่าเขาถูกมีคำพิพากษาเนี่ยนะฮะจำคุกตั้งแต่
จำคุก
18 มกราคมปี 51 ถึง 25 สิงหาคมปี 55 ก็ถูกปล่อยตัวออกมา โดยระหว่างควบคุมตัวเรือนจำบอกไม่เคยมีญาติมาเยี่ยมเลยนะฮะ พอออกจากเรือนจำพยายามจะกลับไปหาภรรยาที่ขอนแก่นแต่ภรรยาไม่ยอมแล้วนะฮะ คือไม่ยอมคืนดีด้วยก็อาศัยกับคนรู้จักกันพยายามจะขอให้ผู้ใหญ่บ้านทำบัตรประจำตัวประชาชนแต่ผู้ใหญ่ก็ปฏิเสธ ชาวบ้านก็ขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ก็เลยมาเป็นคนรับจ้างขนของในวงดนตรีอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ คือเป็นเด็กเร่ร่อนคนหนึ่งที่คุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่ขอนแก่นท่านมากรุงเทพแล้วท่านเก็บมาเลี้ยง
ค่ะ
มาเจออยู่ในกรุงเทพ เอาไปเลี้ยงจนกระทั่งเติบโต สุดท้ายมีครอบครัว แล้วก็เริ่มก่อเหตุเมื่อปี 51 ไปก่อเหตุกับเด็กในหมู่บ้าน
อายุแค่6ขวบ
หวังจะฆ่าเด็กอายุ6 ขวบคือก่อเหตุแล้วโยนทิ้งน้ำ
ค่ะ
เด็กรอดชีวิต เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านเป็นที่รับรู้กันก็ไม่ต้อนรับอีกต่อไป ออกจากหมู่บ้านหลังจากพ้นจากเรือนจำติดคุกไป4 ปีเศษๆใช่ไหม แล้วก็มาก่อเหตุถี่ยิบเลยเนี่ยนะฮะ ปิดท้ายด้วยภาพวันก่อนนะครับเมื่อเย็นวันอาทิตย์นะฮะที่ตำรวจที่บ่อที่หนองคายที่ท่าบ่อเข้าไปจับกลุ่มนี่เป็นภาพตอนเนี่ยที่จับกลุ่มณวันนั้นหลังจาก organizer ดูเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วบอกว่าใช่แน่ๆ
เดี๋ยวไปตรวจก่อนนะ
นี่เป็นภาพตอนจับกุมที่บันทึกเอาไว้นะครับท่านผู้ชมฮะคือกำลังตั้งนั่งร้านอยู่เลยฮะ organizer ไปกระซิบตำรวจมานะฮะพอดูรายการแล้วบอกใช่แน่ๆ
เขาซื้ออย่างนี้เอาขอบัตรประจำตัวขอบัตรประจำตัว
บัตรประจำตัวผมหายครับ ผมเหลือแต่ใบนี้ครับใบอะไรใบอะไรไม่รู้
เราชื่ออะไร
อยู่ในกระเป๋าตังค์ผมครับ ขอดูครับสุขภาพหน่อย
เดี๋ยวสักครู่สักครู่กระเป๋าตังค์อยู่เลย
อยู่ในต้นสีแดงครับ ผมเพิ่งออกว่าผมเพิ่งออกจากเดือนไอ้ว่าผม นั่นมาก็ทีแรกอยู่ตรงแดงๆไหนไหนครับ นี่เหรอ โมเมนต์ครับ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอครับผมมีแต่ใบนี้ครับ
ดูภาพนี้ไป
พี่ยังถ่าย
นี่เป็นนาทีจับกลุ่มนะฮะปิดท้ายกันที่อย่างน้อยในเรื่องนี้ก็ยังมีข่าวดีอย่างที่เราบอกไปตอนต้นเนี่ยน้องไบรท์
พลตำรวจเอกจรัมพรจุรมณีที่ปรึกษาสบ10ในฐานะหัวหน้าศูนย์บริการจัดการคนหายและศพนิรนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะสั่งกำชับพนักงานสอบสวนทุกท้องที่ให้รับแจ้งความกรณีคนหายทุกกรณีและก็ให้สืบสวนสอบสวนกรณีคนหายในทันทีโดยไม่ต้องรอครบ24ชั่วโมง
1รับแจ้งความทันที 2สืบสวนสอบสวนกรณีคนหายทันทีไม่ต้องรอ24ชั่วโมงอีกต่อไปทุกโรงพัก
ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้ 7:46 น.แล้วกลับมาครับ